เอา
เกือบลุกเนาะ
ฮะ
เกือบลุกเหรอ
เออ
มาว่าเสือเลย
เดี๋ยว เอาบันไดออก เอาไม่ได้อะไร ทีนี้ถ้าจะลงก็ต้องขอร้องกันละทีนี้คราวเนี้ย ก็จะว้าวุ่นสักนิดหนึ่ง
แต่ว่าไปเอาที่หน่อยดิ บอกพี่โคกว่าขอ เพชรอะที่ซื้อมา
พลอย
พลอยอะ
เอาไปใส่ละ ขออะไรขอโคก
4 อัน
ขอโคกเหรอ
พี่ต้องไปไหน
<laughs>
ต้องไปไหน
อะไร
คนพูดไม่ได้คิดอะไรแต่คนฟังจำใส่ใจทุกเม็ดนี่ อีหลี สวยปะ
ฮะ
สวยอะ ตะบง
เครื่องทรง
เอาละเดี๋ยวตกแต่งใส่เพชรใส่พลอย เพราะตรงนี้สวยแล้วต้องแต่งอะไรเยอะแต่งมันเละ
โอ้ยเสียนไม่ต้องพี่เสียนเอาสีทองไปเลยไม่ต้อง
เสียนทองไปเลยเดี๋ยวใส่พลอยสวยแล้ว
ใช่ใช่
ใส่พลอย
แค่แต่งที่บัลลังก์นี้ก็สวยแล้วเนี่ย
บัลลังก์พอแล้ว
แล้วก็เครื่องทรง
มึงเอาบันไดกูไปไหนมึงเอาบันไดกูมากูจะลง
<laughs> อยู่บนนั้นแหละครับผม
บันไดกูมาแน่
โอ้ไม่ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามา
<laughs> เอามาเลยเอามาเลย
แม่กูอยู่หนากูทำงานเหนื่อยนึงกูเนี่ย
<laughs> อะไรเราก็ไปนั่งเล่นรับลมเย็นๆอยู่ข้างบนแล้วจะหิวอะไรน้ำอ่ะ
น้ำเนี่ยดูดิแต่งตกแต่ง
เอ้ยวิวเอาน้ำไปเสิร์ฟดิวิว
สวยยังสวยยังสวยยัง
วิวน้ำไปเสิร์ฟดิวิว
ฮะ
สวยมากเลย
ใส่ตะบงตรงพลัง
ทรงพลังมาก
เดี๋ยวตกแต่งใส่พลอยสวยแล้ว
นี่ครับผมพี่นาทีก็
สวยมากเลย
นะครับผม
ลุงพลถึงกับอึ้ง
นี่นะครับผมเนาะ
อึ้งเลย
งานนี้ต้องใช้ฝีมือเยอะมากนะครับผมใช้เวลา 2 วันนะครับผมเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับผมนี่2 วันแล้วนะครับ
สวยจริงอ่ะ ดูดิ ดูดิสวยมากเลย
ไม่เหลือแค่ตกแต่งเฉย
อ๋อ
ตกแต่งใส่พลอยใส่เพชรเครื่องประดับ ก็เสร็จแล้ว
โอ้
ตรงนี้เนี่ย เนี่ยใส่พลอยป่ะ
อืม
เพราะว่าเราสีพ่นสีทับไปไงมันไม่เห็นพลอยไง
อ่า
ตรงเนี้ยยิ่งสวย
เออ
ยิ่งขลังขอพรยิ่งสำเร็จ เนี่ย ขออนุญาตจะปูเด้อ รางวัลที่หนึ่งเด้อวันนี้
แบ่งเด้อ
ไม่เอาเมียคนเดียวพอแล้ว
พ่อบ้านใจกล้า
โอ้
ผมรักเมียคนเดียว
เฮ้ย
รักคุณยูคนเดียว
เอ้ย
ใครจะมาสวยสู้เมียเรา
เอ้ย
ไม่มีใครดีเท่าเมียเรา
เอ้ย
คุณยูนะคะสำหีรับ
อีหล
พูดถูก
คลิปนี้นะคะ
Stop เราเลิกถ่ายก่อนดิเราเลิกถ่ายก่อนดิจะพูดอย่างนี้ไหม
ไหมคุณแม่
ได้อยู่
นี่ตัวน้อยฟังนี่นะขามานี่
ฮะ
ออกมาฟังนี่มาเหยียบตัวนี้น้อยนี่ เหยียบมันเต็มตีนบอเหยียบมันเต็มตีนยิงนะมันยิงหงายตัวนั้น
ได้อยู่หรอก เป็นยัง
นี่มาเหยียบตีนกันนี่นะ
จับไปเด้อทำก่อนจะควบไป
เหยียบอีกนะเนี่ย เหยียบมันเต็มตีนนี่นะ
เออพอจักรู้แต่ว่าจับไปก่อนขอจะควบ
เออจับไปแล้วจับไปแล้วสองคนมันจับทั้งนี้นะ
เอา
นุไอ้ ชิดยับนั่งล่างมาให้มันพ้นตัวนั้นน่ะถอยมา ทะละกลางเอาเจ้ามา เอออ๋อ ทางนั้นน้อยนึงเออทางนั้นน้อยนึง
เดี๋ยวนะ
เลื่อนมา
ยกขาขึ้นยกขาขึ้น
เอาดี
เตอยกขึ้นให้นู่นเลย
เตอไม่ต้องจับได้อยู่มันข้ามหมกนั่งล่างอยู่เออ เอาโอเคพอ เวลาสอดเข้าไปมันจ่ายเลยเอาเด้อ
มาลงเรา
ฮะ ยกกันแล้วก็ต้องยกแล้วเนาะยกซะก่อน
ดึงตีนมันไป ตีนมันเข่าโพดน่ะดึงตีนมันพื้นน่ะนะ
ที่ไหน
ตีนตัวนี้ดึงออกไปผู้
มันค่าอะไรอยู่มันค่าขาเปียกอยู่ เอายกไปนี่
ยกเลยยกเลย
นุ ยกขามซะก่อนยกขามแขนน้ำนุก่อนนี่เออเนี่ยยกขามไป
เอาแล้ว
เออโอเค
โอเค
อันนี้ก็พอดี
ขามไปจากเส้นตัวนั้นน่ะ
เกินอยู่2 เส้น
เออ
ข้างเทิงเกินแต่ว่าข้างล่าง
เกินบ่ เกินถอยมามันเพียงดูอ่ะมันเพียงแล้วเต๋อ
ข้างล่างเลย
ข้างล่างมัน
บ่พอดิ
สิรุดเด้
ตัวเทิงเด้ตัวใต้ตกบ่
ครับ
ตกได้สิตกถ้าดึงกลับอ่ะ
เหลือจากเส้นเหลือจากเส้นเดี๋ยว
ตอนนี้ข้างใต้ไอ้ได้เครื่องนึง
ได้เครื่องนึง เครื่องนึงคือกันเอา เดี๋ยวเอายับมาทางหน้าหรือหลังใส่กลางนี่นะใส่กลางเอาติดกลาง เอาติดกลาง
เอาทางเจ้าก่อน
เอาติดกลางเด้อใส่กลาง
เออเอาทางเจ้าก่อนล่ะเชื่อม
เอาเทียบนะ เอาเทียบปั๊มมาคิด เอารับน้ำไหมใส่น้ำเนื้อระดับน้ำ
พี่อยู่ข้างหน้าพี่ย่าพี่ ครับ
ก็เฮ็ดนี่ หลักเกณฑ์แน่แหละเพราะว่าเฮ็ดบ่ได้บ่เป็นจังซั่นจังซี่บัดยามน่ะขี้คุยแน่
หาว่าสร้างว่ามีระดับ
เออสร้างมีระดับอีล่ะ
นี่เลย
เอาขี้เลย
เมื่อคืนซุ้ม
ต้องไปเฮ็ดหยังตัวนี้
ที่ป้า
มัน
นอกจากเขา
ไปขายสวยนะ
สูงแล้ว
ตัวนี้
มันได้แล้ว
รถซื้อไฟมาค่อย
นอกจากเขาต้องเอา หา จับตัวนี้นะมันต้อง
มันได้ชิดไปบอกจะซื้อไฟ
เอาเลย
ไปเก็บตังค์ไว้หลายล้านเด้อ
เออ
เออ
สาธุ
เขาก็บ่ห่วงมาฟังนั่น
บุญไม่ค่อยทำ
ถ้าสีเอาสู้กัน
เอารถเสื้อไหมเพื่อนนะ
สีทองบอกมันจะขึ้นบอก
นะ นุ 8 นาทีแล้วได้
สีทองแบบองค์ปู่ใช่ไหม เอาบอก
สีเท่าคือของปูไหม
ไม่ขึ้นอยู่บอก
อีหยัง
สีทองตรงสือ
โอ้สีทองเยอะแยะสีแดงก็ได้แดงทองอ่ะตัดกันเลย
แดงห่อโอเคอยู่ ต้องพ่นแบบนี้เพื่อให้
นะ
ต้องให้ไอ้นั้นพ่นให้นะ
เออไปแต่งกัน ยัง
บนข้างล่างสีทองส่วนครึ่งนึงก็เป็นสีแดงพ่นอ่ะมันจะสวย
อ๋อไร้สี
อย่ามาพ่นก่อนเนาะ
ใส่
ก็ขึ้นพ่นแล้วเนาะผมเต๋
โอ้ยขึ้นพ่นอยู่แล้วเนาะไปที่พ่น
อ
เอามันก็ไปพุ่นแล้ว
ก่อน ไปใส่
สีพ่นเนาะ
ไปใคร
ไปใส่กระยามันตัวไม่ของมันตัว
กระดาษห้องไว้
กระดาษติดข้างหลังไว้ตัวเต๋อ
แกรอดมาหอดพันตัวแล้วนะ
ปีนะคิดจับไว้นะเออ ตัวขาตึงเทิงนี่ดอกมันปีนนะมึงเหยียบฟังเดียวนะ
ตกใจตกใจ
เคยปีนเท่านึงอะเด้อ
มีเรื่องดอกตัดลงผมกับพี่
รู้สึกว่าขาสั้นๆเนาะ ยับเข้าไปอีกนะ ข้างล่างน่ะยับเข้าไปอีกชิดยับไว้ให้มันนะ ไปคือมันเหยียบเต้าอะไรอยู่หรอ ก็มานะมันเจองัดนู้นเข่ามาออก ข้อมาเล็ก12มันอ่อนโทษ เล็กข้อมาน่ะแข็งกว่านะ
ขึ้นไปไหมเต๋อ
เคยเหยียบไปเท่าแล้วมันพลิกกันนั่น โต๊ะหำแตกเลย มันเดินมาน้อยเดียวนะเสียทรงเลย
<laughs> นี่ครับอันนั้นก็จะเป็น ถนนด้านหน้านะครับผม ก็ตรงนี้เข้าได้
ข้างหน้าก็จะมี
แค่รถตู้นะ
นาคบริวารสององค์นะครับ
อันนี้ก็จะเข้าได้แค่รถตู้นะครับรถตู้รถ สูงที่สุดได้แค่รถตู้นะครับ ซุ้มประตูนี้นะครับส่วนมากก็ ช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนคนนี้
บ่ธรรมดาเลยเนาะ
บ่ธรรมดา
นี่แหละแล้วเนาะ
คนมีระดับซ้ำเพชรก็ได้ ถือไปข้ามือเลย
เนี่ยก้อนเห็ดก็มีระดับเด้ครับผม
ฮะยังบ่ดังอีหยังนะ
อย่าพูดดังถ่ายคลิปอยู่ อะไรนะ ครับผม ก็จะเป็น ช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนนะครับผมทำซุ้มประตูกันนะครับผมวันนี้ นะครับเมื่อวานนี้ตั้งเสาเทปูนนะครับผมวันนี้ก็ขึ้นโครง ซุ้มประตูนะครับผม โอเคครับผม
ก็เดี๋ยวจะมีการตกแต่งอะไรรายละเอียดอีกเยอะเนาะ
อาจจะมี เปลี่ยนสี
อืม
นะครับผมเปลี่ยนสีอาจจะแบบมีตกแต่งไฟ
ไฟเทคไฟ
เทค
หลอด
ไฟหลอด
ยามกลางคืน
ยามค่ำคืนนะ
เขาว่าตกแต่งเลยล่ะเขาไม่ได้ว่าตกหล่นนี่ล่ะ
ตกแต่งนะ
นี่
โอเคนะครับผม
มารับเอาไฟเบอร์ไหม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ